เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับการรีวิวตัวละครเหยา SP กันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยตู้เหยาน่ะเข้ามาให้กาชากันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผม ซึ่งปรากฏว่า skill มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับที่ทาง Official เขาประกาศเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ได้มาลองเล่นดูตัวเหยานั้นค่อนข้างโกงมากเลยทีเดียวนะครับ ติด Meta ดับเบิลยู ที แน่นอน เอาล่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของตัวเหยากันนะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องของ stat กันดีกว่านะครับ แล้วก็ตำแหน่งตอนนี้ พลังโจมตีจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เลือดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ใช้ สิบ orb ในการฟื้นคืนชีพนะครับผม แล้วก็ตัวเหยาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสีทองนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ skill กัน รายละเอียดจะมีตามนี้เลยนะครับ คือ Advisor Skill นะครับ เมื่อเพื่อนในทีมมี buff Regen เพิ่มความแรงของ skill ขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าโดนศัตรูโจมตีตอนที่มี buff อยู่ จะลดความแรงของ damage ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับ stack ที่มี และบวก regen ให้ สอง stack กับเพื่อนทั้งทีมตอนเริ่มการต่อสู้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Enhance มาแล้วนะครับ ก็คือเป็น Enhance สอง นั่นเอง ในส่วนของ Passive Skill นะครับ เมื่อเริ่ม turn ถ้าในทีมมี Stack Regen มากกว่าหรือเท่ากับ สอง Trigger Skill สอง ของเหยา และเพิ่มความแรงของ skill ด้วยของตัวนั้นๆ ตาม regen ที่มีนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของต่อ stack อ่า แล้วถ้าเกิดว่ามีการ Enhance สอง ขึ้นมาเนี่ย จะเพิ่มความแรงของ skill ของเหยาด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ Stack Regen ที่เพื่อนในทีมมีนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าก่อน Enhance ถ้าสมมุติว่าตำแหน่งขาวมี Regen ทั้งหมด สาม stack ตำแหน่งขาว skill จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเหยาเองไม่ได้บวกความแรงขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าตำแหน่งขาวมี สาม stack และทำการ Enhance มาแล้วนะครับ ก็คือตัวเหยา Enhance สอง มาแล้วเนี่ย จะกลายเป็นว่าตำแหน่งขาวความแรงของ skill จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเหยาเองจะมีความแรงของ skill ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ ใช้หนึ่ง orb โจมตีแบบเจาะเกราะไปที่ตัวหน้าและมอบเกราะ แล้วก็ regen สาม turn นะครับ อันนี้ในส่วนของยังไม่ได้ Enhance นะครับผม และทีนี้ถ้าเกิดว่ามีแกน Enhance ขึ้นมานะครับ เป็น Enhance หนึ่ง จาก Regen สาม turn นะครับ จะเหลือแค่ turn เดียว แต่ว่าจะมี Damage Reduction เข้ามาแทน สี่ turn และบวกกับ taunt อีก สอง turn นะครับ ให้กับตัวเอง ซึ่งการ Enhance ตรงนี้จะทำให้ทีมที่จัดขึ้นมาของเหยานั้นเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับผม เพราะว่าตัวประเด็นหลักเลยก็คือตัว regen นะครับ คือถ้าเกิดว่าก่อน enhance เนี่ย ถ้าเกิดว่าเหยาโจมตีโดยใช้ skill หนึ่งรัวๆนะครับผมจะทำให้ตัว regen นั้นมี stack มากกว่าหนึ่งนะครับ แต่ไม่เหมือนกับถ้า enhance มาแล้ว enhance มาแล้วเนี่ย มันมากที่สุดยังไงก็ได้แค่หนึ่ง stack นะครับ ถ้าใช้ skill หนึ่งอย่างเดียว ฉะนั้นมันจะไม่เกิดการ trigger skill ขึ้น ดังนั้นถ้าใคร enhance แล้วหรือยังไม่ enhance เนี่ย การจัดจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถัดมาจะเป็นเรื่องของ skill ที่ สอง ใช้สอง orb นะครับผม โจมตีแบบเจาะเกราะใส่ตัวหน้าและตัวหลังนะครับ แปะ regen ให้กับ orb ด้านขวาสุด หนึ่ง ลูกนะครับ แต่ถ้าเกิด enhance มาแล้วเนี่ยจะกลายเป็น สอง ลูก และมอบ regen ให้กับตัวเอง สอง turn ด้วยนะครับผม ไอ้ตรงเนี้ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้ายังไม่ enhance เนี่ย การใช้ skill สอง มันอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดการ trigger skill ของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า enhance มาแล้วเนี่ย หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้เกิดการ trigger ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง หรือการใช้ skill สองเนี่ยจะทำให้ตัวเหยาเนี่ยสามารถ trigger skill ได้ต่อเนื่องเลยทันทีนะครับ ถัดมาจะเป็น skill ที่ สาม นะครับ skill ulti ใช้สาม orb นะครับผมโจมตีแบบเจาะเกราะใส่ตัวหน้าและตัวที่เลือกนะครับผมมอบ War Cry ให้กับตัวเอง นาน สาม turn พร้อมกับเปลี่ยนสี orb เป็นสีทอง หนึ่ง ลูกด้านขวาสุดนะครับ แต่ถ้าเกิด enhance หนึ่ง มาแล้วเนี่ย จาก หนึ่ง ลูกจะกลายเป็น สอง ลูก แล้วก็บวก buff rage ให้ตัวเองอีก สอง turn นะครับ และมีหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ผมลืมใส่เข้ามา นั่นก็คือการจัดเรียงของตัวลูกแก้วนะครับผมจากจะเป็นรูปตั้งฉากนะครับผมถ้าเกิด enhance หนึ่ง มาแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น free form นะครับผมสามารถเรียงยังไงก็ได้นะครับผม เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันจริง ๆ จังๆ กันดูนะครับ ว่าเรื่องของ skill นั้นเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของตัวเหยาเองเนี่ยขึ้นอยู่กับตัว regen ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะเห็นมันจะคล้ายๆกับตัวทินโดมุอ่าแต่ว่าทีนี้เนี่ย ตัวเหยาเท่าที่ดูนะครับผมมันจะไม่เหมือนทินโดมุตรงที่ว่าอ่าเหยาจะเป็นการ trigger ให้ตัวเองมากกว่านะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนสีลูกแก้ว อันนี้เนี่ยมันจะทำมันจะใช้งานยากกว่าทิโนมุนิดหน่อยนะครับผมก็คือตัวทิโนมุอ่ะมันใช้เป็นสอง orb แล้วมันเปลี่ยนสี แต่ว่าเหยาเนี่ยใช้สาม orb ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการใช้ตัว skill สามแล้วสีที่หล่นลงมามันไม่ได้เป็นสีทองตามที่คิดไว้นะครับ ก็คือมันจะใช้ skill สามได้ไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ skill สามแล้วเราก็ไม่อยากใช้ skill สองต่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพราะถ้าเกิดว่าร่วงลงมาแล้วมันมีแค่สอง orb แล้วเราใช้แค่สองหมายความว่าสีที่หล่นลงมาเนี่ยมันจะไม่มีการันตีสองลูกทันทีนะครับหรือหนึ่งลูกกรณีที่ยังไม่ enhance นะครับผมแล้วก็ส่วนการ enhance เนี่ยมีหนึ่งตัวแน่ๆที่ตกกระป๋องไปทันทีเลยก็คือ Leo นะครับผมเพราะว่า Advisor Skill นะครับผมก็คือมันจะแปะ Regen ให้เพื่อนด้วยซึ่งมันเหมือนกับตัว Leo นะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือ ตัวเหยาเนี่ยเพิ่มความแรงของ skill ให้ด้วยแต่ Leo คือไม่มีนะครับทำให้ตัว Leo ถ้าใคร enhance มาเนี่ยคือก็กลายเป็นว่า enhance มาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครกำลังจะ enhance ตัว Leo มาเพื่อจะเข้าคู่ combo ของตัวอิซุมิงั้นก็เบรกไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าคุณมีเหยาอยู่แล้วสามารถที่จะใช้เหยาได้ยาวๆนะครับแล้วก็ตัวเหยาเองเนี่ยเหมาะกับการเอาลงตัวหลักมากกว่า Leo ด้วยซ้ำนะครับผมเอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวทีมกันนะครับผมว่ามันมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจที่จะมาจัดทีมคู่กันนะครับผมในตอนแรกนะครับเข้าใจกันว่าทินโดมูเนี่ยเป็น number one แน่ๆเพราะว่าดูออกแบบมาให้ regen กันมันสะบั้นหันแหลกแต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วผมมองว่าตัวที่จำเป็นที่สุดนะครับก็คือ Izumi เอ็ม แซด นะครับเป็นตัวที่เหยาจำเป็นจะต้องมีเลยนะครับถ้าอยากให้แบบเก่งโคตรๆนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า Izumi เอ็ม แซด เนี่ยสามารถ trigger skill ให้เหยาได้และแปะ regen ให้ด้วยอีกต่างหากนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ายิ่ง enhance มาขั้นสูงๆเนี่ยอิซุมิสามารถแปะ regen ทั้งขวาซ้ายอย่างละสามลูกทำให้ตัวเหยาเองเนี่ยสามารถมี regen สามซึ่งถ้า regen สามหมายความว่าความแรงของ skill ก็จะโดนดันขึ้นไปถึงขั้นสุดนะครับผมต่อให้อยู่ในตำแหน่ง Advisor Skill เองเนี่ยตัวอิซุมิถ้าเกิด Enhance สอง มาแล้วจะสามารถแปะ buff regen ให้เหมือนกันในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงของ orb ใน Command Zone นะครับก็จะแปะ buff regen ทั้งหมดสี่ลูกซ้ายขวานะครับอย่างละสองได้ทันทีซึ่งทำให้ตัวเหยาไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มี buff regen แปะไว้ที่ orb นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเหยาจะเก่งต่อเมื่อใช้ orb ที่แปะอยู่บน regen นะครับเอ้ย regen ที่แปะอยู่บนตัว orb เออไม่เหมือนกับตัวการใช้ขณะการให้ regen ผ่านการใช้ skill นะครับเพราะว่าคือมันเป็นต่อ turn นะครับมันไม่ได้แบบนับจากสะสมที่มีนะครับไอตัวไม่ว่าจะเป็นทิวโนมุเองหรือว่าตัวเหยา เอส พี เอง การ trigger skill มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าต่อให้มีสาม stack ตั้งแต่แรกเลยเหยากับทิโนมุจะไม่ออก skill passive ของตัวเองนะครับ จนกว่า turn นั้นจะได้ regen เข้ามาเพิ่มนะครับ ถ้าได้ regen เข้ามาหนึ่ง stack ก็จะออกไปหนึ่งครั้ง แต่ว่าไอ้สาม stack ที่มีก็ยังคาอยู่ที่สาม stack นั่นแหละอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทั้งหมดสาม stack กลับเข้ามา เหยาก็จะออกไปใช้ trigger skill ได้ทิโนมุก็จะออกโจมตีทั้งหมดสามครั้งอ่าเป็นลักษณะนี้นะครับในตัว passive ของทั้งคู่นะครับผมเอาล่ะตัวถัดมาที่จะแนะนำก็คือเป็น Sherlock เอ็ม แซด นะครับก็คือตัวเหยาเองเนี่ยมันใช้ skill สามแล้วถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับอิซุมิมันก็ใช้ skill สามเหมือนกันทำให้ตัวเชอร์ล็อกใช้ skill ได้ทั้งหนึ่ง สองและสามนะครับขึ้นอยู่กับทีมที่จัดด้วยแต่ที่แน่ๆก็คือ skill สอง skill สามเนี่ยสามารถออกได้ทุก turn นะครับและสามารถเคลียร์ orb สีดำให้ด้วยทำให้เหยาหมดความกังวลเรื่องที่ว่า orb ดำเอ้ย orb ทองจะไม่มีนะครับผมและถ้าเกิดว่าเอาไปลงอยู่ใน Advisor นะครับก็คือจะเพิ่มความแรงของ skill ให้อีกซึ่งเป็นไอ้พวกออกแบบ auto เนี่ยเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ทำไมการที่ไปอยู่ตรงที่ Advisor มันถึงดีเพราะว่าหลักๆแล้วเหยาไม่ว่าจะเป็นเหยาเองหรือตัวทิโนมุนะครับผมจะเน้นเรื่องของ skill auto เป็นหลักนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเหยาในเดิน turn หนึ่งสามารถออก skill ได้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับทำให้จริงๆแล้วตัวแรกอาจจะบวกแค่อ่าเขาเรียกนะไม่ได้บวกเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อีกสองรอบเนี่ยบวกอย่างละห้าสิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดว่าบวกเพิ่มให้กับเหยาโดยตรงอาจจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคมันอาจจะเกินก็จริงนะครับผมถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินแน่ๆในสามรอบมันแค่เก้าสิบแต่ถ้าเกิดเป็นบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเกินมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้และตัวอื่นล่ะที่ออก skill ควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นอิซุมิเองนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยและการ support ก็จะดีกว่าอะไรประมาณนี้ผมเลยแนะนำเป็นเชอร์ล็อก เอ็ม แซด มากกว่าที่จะเป็นอ่าบวกให้เฉพาะตัวหน้าโดยตรงนะครับผมถัดมาจะเป็นยันโบ เอส บี นะครับผมจะเน้นในการ trigger skill ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นพอๆกับอิซุมินะครับจริงๆเชอร์ล็อกนะมันเป็นตัวเลือกอ่าถ้ามีก็จะดีอิซุมิกับยานโบเนี่ยค่อนข้างที่จะมีและจะเก่งมากนะครับผมยานโบมันดีตรงไหนตรงที่ว่าตัวเหยาเองเนี่ยโอกาสที่จะ stack ครบสามนี่ง่ายมากในส่วนของ regen นะครับทำให้ยานโบออก skill ได้เร็วแล้วทีนี้อ่ายิ่งยานโบออกบ่อยหมายความว่า stack regen ของเหยาจะไม่หมดสักทีนะครับเพราะว่าแค่ตัวเหยาเอง trigger skill สองส่วนตัวแล้วก็บวกสอง stack อยู่แล้ว แล้วยานโบออกไปอีกก็บวกอีกสอง stack มันก็กลายเป็นสาม stack เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นการมียานโบอยู่ในทีมนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับผมถ้าอยากให้ damage นั้นออกต่อเนื่องนะครับ ถัดมาจะเป็นทิโนมุ เอส พี นะครับผมก็คือ Trigger Skill แล้วก็มีการ buff Charisma ให้กับทีมนะครับผม คือ ทิโนมุเนี่ย มีจะช่วยในเรื่องทีมเนี่ยเพิ่มความอึดขึ้นให้กับตัวเหยานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดู นิดนึง คือตัวทิโนมุเนี่ย เวลามันสั่ง Trigger Skill เนี่ยมันจะใช้ skill หนึ่งใช่ไหมครับ สั่งให้คนอื่นใช้ skill หนึ่งแล้วทีนี้ skill หนึ่งของเหยาเนี่ยเป็นการสร้างเกราะสร้าง damage reduction แล้วก็ regen ด้วย มันทำให้ตัวเหยามีความอึดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีทิโนมุแล้วเราใช้ตัวเหยาอย่างเดียวหลักๆ แล้วอยากจะใช้ skill สามหรือสองเท่านั้นไม่ค่อยใช้ skill หนึ่งนะครับ พอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย ในทีมของเหยาจะไม่มีความอึดเพราะว่าเหยาก็ไม่ได้สร้างเกราะไม่ได้สร้าง damage reduction ต้องให้คนอื่นเป็นตัว support ให้ แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าถ้าทำแบบนั้นมันค่อนข้างจะเสีย turn เสียเสียการทำ damage ต่อรอบนะครับ จริงๆแล้วน่ะตัวเหยาน่ะทีมเหยาควรที่จะเน้นไปทางเหยาล้วนๆเลยด้วยซ้ำ นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของตัวอย่างทีมกันก่อนนะครับผม เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะจัดแบบเต็มสูบให้นะครับผม ทีนี้จะเห็นว่า ตอนนี้ มันมีให้เลือกว่าผมจะใช้ skill สาม ของเหยา หรือว่า skill สองของชิโนมุซึ่งมันได้ทั้งคู่ แต่ทีนี้ผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าผมใช้ skill ของเหยา ไปปุ๊บ อ่ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่ทีนี้ เห็นไหมว่าทิโนมุไม่ได้ออก skill มันก็มีแต่เหยาอ่ะเป็นคนออกอยู่ตัวเดียว นะครับทำให้จริงๆแล้วการ หยิบ ทินมานะครับทินโดมุมาเนี่ย มันจะเป็นตัวเลือกระหว่างว่าคุณจะเอาอึดหรือว่าคุณจะเอาความแรงของเหยา นะครับ ซึ่งต่อให้ผมใช้ skill สามแบบที่มี regen ทั้งหมด มันก็จะกลายเป็นว่า เหยาเองเนี่ยจะออกแค่ skill สองไปทั้งหมดสองรอบนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยมันหมดแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมใช้ทินโนมุมันก็จะเป็นอย่างนี้แทน เพิ่มความอึด อะไรเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ซึ่ง มันจะต้องเลือกเอาอะว่าจะเอาแบบไหน ถ้าให้สลับไปสลับมา คือผมมองว่า damage มันจะ drop ลงนะ อ่า เพราะว่ามันจะไม่เกิดการ trigger skill โดยรวมสักเท่าไหร่ นะครับผม ฉะนั้นผมเลยมองว่าทินจริงๆอ่ะ อาจจะไม่ต้องจำเป็นถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับผม แต่ทีนี้ ผมจะให้ดูทีมที่สองนะครับผม ก็คือจะเป็นทีมนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนิดนึง เอาล่ะครับ ทีมนี้จะเน้นในส่วนของเหยาเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นผมจะอัดแต่ skill สามอย่างเดียวเลยนะครับของเหยา แต่จริงๆแล้วถ้า Advisor เนี่ยเอาตัว Experiment มาช่วยด้วยก็ได้นะครับ มันจะได้เหมือนกับว่าการันตีนิดนึงว่าทางเหยาเองจะได้ออก skill สามตั้งแต่ turn แรกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะไล่บู๊อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ buff อยู่ตลอดเวลาว่ามันมีทั้งตัว Rage ทั้งตัว Warcry เองนะครับผม เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทินไม่จำเป็นก็ได้ แต่เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเกาะไม่มีเลยนะครับ จะเน้น damage เป็นหลัก เอาล่ะทีนี้ถ้ากรณีนี้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวมันรู้สึกมันจะเปลืองไปหรือเปล่า มีแต่ เอ็ม แซด ทั้งนั้นเลย เอส พี ทั้งนั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีล่ะ เราจะจัดทีมแบบไหนได้บ้าง ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องมีตัว เอส พี และตัวธรรมดา แล้วก็เป็น combo อื่นๆนะครับผม และนี่คือโฉมหน้าตัวที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีนายา เอส พี นายา เอส พี เนี่ย มันช่วยในส่วนของการที่เราโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับผม มีนายาจะดีมาก แต่ทีนี้นายา เอส พี ต้องมีโซฮยอนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็คือก็ไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเราเอานายา เอส พี มาตัวเดียวเนี่ย มันจะต้องมีการสร้างเกราะจาก skill สอง off นะครับของนายา ซึ่งมันจะทำให้เสียเสียการโจมตีของตัวเหยานะครับผม แต่ถ้ามีโซโซฮยอนแล้วเนี่ย มันจะช่วยเรื่องตรง passive ของโซฮยอนนิดนึง ก็คือเมื่อไหร่ที่ศัตรูเกราะหมด มันจะแปะ tank up ให้นะครับ แล้วก็ buff debuff อีกตัวหนึ่ง เพิ่มความแรงของ skill เกิดขึ้น ไอ้คำว่า tank up เนี่ยแหละทำให้การโจมตีตามหลังมาจาก passive skill เนี่ย มันให้ให้มีเกราะเพิ่มขึ้นนะครับผม พอมีเกราะเพิ่มขึ้นก็ทำให้ตัวโซฮยอนสามารถแปะ passive แล้วก็เรื่องของความแรงการโจมตีของการเจาะเกราะที่เวลามันเจอเกราะเนี่ยมันจะแรงกว่าปกติอยู่แล้วนะครับทำให้ทีมนี้นั้นมีความแรงเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้ผมลืมเอาให้ดู Advisor นะครับผม Advisor เนี่ยควรเป็นอิซุมินะครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของ Orb ใน Command Zone อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งจะทำให้ตัว buff สามารถแปะได้อยู่เรื่อยๆนะครับผมเอาล่ะทีนี้ผมจะทำยังไงบ้างเอาล่ะเดี๋ยวผมอย่างนี้ก่อนเปลี่ยนสีให้มันเหมาะนะครับ แปะ regen ให้กับตัวเหยาเห็นไหมครับจากนั้นเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวสีนี่มันจะทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นได้ง่ายนะครับ อ่า เห็นไหมครับปุ๊บ คราวนี้มันจะเริ่มติด Turbulence ขึ้นมานะครับ แต่ว่าทีมนี้มันมันมันก็ไม่เชิงสร้างความอึดให้ทีมสักเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วเราก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆปึ๊บ แล้วมันก็จะเกิด Turbulence ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นสาม stack ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยก็คือจะเน้น damage เป็นหลักๆ แล้วทีมนี้นะครับผมก็คือการที่ Passive Skill ของนายาเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่ม damage ให้เป็นแบบ True Damage นะครับ แล้วก็ลบตัว Tank Up ออกไปทำให้ตัวมอนที่เจอนั้นไม่อึดจนเกินไปนักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เอานายาใส่ก็ได้ เป็นตัวโซฮยอนคนเดียวก็ได้นะครับ พร้อมกับอิซุมิ มันจะทำให้ตัวมอนอ่ะมันมีความอึดขึ้น เพราะว่า Tank Up มันจะอยู่นานนะครับ เท่านั้นเอง โอเค ในส่วนถัดมานะครับ ตัวละครถัดมาก็จะเป็นมิสะนะครับ มิสะตัวนี้คือเวลามันใช้ skill สองเนี่ยมันก็คือมันแปะ regen ให้ด้วยใช่ไหมแล้วมันแปะ regen ให้ทั้งทีมนะครับผมทำให้เวลามัน heal ปุ๊บมีทั้ง War Cry เกิดขึ้น แล้วก็ทั้ง heal ที่มี regen อ่าแล้วทำให้ตัวเหยาเนี่ยสามารถออก skill ไปได้เลยนะครับ skill สองปั๊บเนาะให้ไม่มี regen แปะในตัวในส่วนของอ่า command zone อีกอ่าแล้วการที่มี War Cry เนี่ยแล้ว trigger skill บ่อยๆหมายความว่า stack มันก็จะขึ้นสูงทำให้บวกความแรงของ skill ได้เยอะนะครับผมนี่ในส่วนของมิสะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีตัวทิโนมุแต่ไม่มีอิซุมิก็เอามิสะไปแทนนะครับ แล้วก็เป็น Advisor เป็นยานโบ เอส บี ก็ได้นะครับผม อันนี้จะได้คล้ายๆกันนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวเชอร์ล็อก ตัวเชอร์ล็อกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าตัวเหยาเองเนี่ยมันไม่สามารถเพิ่ม enhance ให้ให้ตัวเองได้นะครับ มันจะมี buff War Cry มี buff Rage ที่เพิ่มความแรง แต่มันขาด enhance ซึ่งเชอร์ล็อกสามารถให้ enhance กับทีมตัวเองได้ในกรณีที่ตำแหน่งนั้นๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ Command Zone อ่าอย่างเหยาเนี่ยสามารถเปลี่ยนสี orb ได้นะครับทำให้เชอร์ล็อกจะ buff ตัวเหยาขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็คือมันจะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับหนึ่ง stack แต่ว่ามันอยู่นานถึงสาม turn นะครับ ถ้าต่อยออกไปได้เรื่อยๆ ใช้ skill สามได้เรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้ตัวเหยาเองมี skill มี buff enhance ถึงสาม stack นะครับผมทุก turn ด้วย ฉะนั้นมันจะเพิ่มความแรงได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถัดมาจะเป็น experiment นะครับ experiment เนี่ย อยู่ในตำแหน่ง Advisor นะครับ ก็คือช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนสี orb ให้มันเหมาะกับการใช้งานนะครับผม อย่างว่าแหละถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีสี orb พร้อม สาม ลูกอย่างเงี้ยเอา Experiment ปรับได้นะครับ แล้วก็ใช้แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสี orb นะครับทำให้การที่มันตกลงมาอะไรลงมาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ skill ที่ สาม ได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะไปสุ่มรอสี orb ร่วงลงมาให้แบบได้ตามที่ต้องการเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึง ถัดมาจะเป็นปักกี้ เอส บี ครับ คอนเซปต์คล้ายกันกับทิโนมุเลยก็คือเวลา heal แล้วแจก regen นะครับ แต่ทีนี้มันจะแตกต่างนิดหน่อยนะครับ ก็คือในส่วนถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนิดนึง ผมเอา เอช ที เอ เอส พี มานะครับผม ทีนี้เวลา heal ปุ๊บมันได้ regen แต่ทำไมเหยาถึงไม่ออกนะครับ skill เพราะว่าเหยาเนี่ยจะวัดอ่า regen นะครับ ตอนเริ่ม turn นะครับ ไม่ใช่ตอนอยู่ในระหว่าง turn ดังนั้นเนี่ยไอเนี่ยเราได้รับตอนในระหว่าง turn ดังนั้นเหยาจะไม่ trigger skill ออกไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมสมมติผมใช้ skill หนึ่งของเหยานะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว skill หนึ่งเนี่ยมันจะไม่เกิดการ trigger skill ใดๆเลยนะครับผมในส่วนของเหยาแต่ถ้าเกิดผมใช้ตอนนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าเห็นไหมครับ มันจะออกอ่ามันจะเป็นตัวการันตีออกให้เหยานะครับผมแต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือ damage ทีนี้ไม่จัดนะครับผม และทีนี้อ่าถ้าผมใช้ skill สามนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของสี orb ปุ๊บ ตัวเชอร์ล็อกจะให้ enhance ขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆ วนไป ตอนนี้ก็จะเห็นว่า enhance ขึ้นมาเป็นสองละ อ่า แต่ว่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เมื่อกี้เราโดนโจมตีใช่ไหมครับ มันทำให้สิ้น turn เราไม่มี regen ต้น turn เราเลยไม่สามารถ trigger skill ออกไปได้นะครับผม อ่าเลยกลายเป็นว่าทีมเนี้ยมันไม่เหมาะกับการเจอตัวที่ตีหมู่สักเท่าไหร่นะครับผม เอาละ ถัดมาตัวที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็น Theodore เอส บี นะครับผม แล้วก็ Yamisuki เอส บี จริงๆ สองตัวนี้ใช้คู่กันก็ได้นะครับ ก็คือในส่วนของ Theodore เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการ trigger skill หนึ่งบ่อยๆของเหยานะครับทำให้ตัวเหยาเนี่ยมันมีเกราะเยอะ อ่า แล้วพอมีเกราะเยอะแล้วเนี่ย Theodore เนี่ยก็คือมันจะให้ buff ตามเปอร์เซ็นต์เกราะที่มี ฉะนั้นแล้วจะทำให้ตัวเหยานั้นมีความอึดนะครับ และสามารถเป็นตัวล่อเป้าได้ดีกว่าทีมอื่น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจับคู่กันดีๆเนี่ย อย่างเช่น ถ้าผมแนะนำเป็นทีมนี้ ก็จะมีตัวนายา เอส บี มานะครับ ก็คือเวลานายาใช้ skill สองแล้วเนี่ย มันจะเป็น trig การ trigger skill สองของตัวตำแหน่งขาวนะครับผม ก็คือจะมีการสร้างเกราะให้ทั้งทีม อ่ะ อันนี้รับประกันว่าทั้งทีมเนี่ยอึดขึ้นแน่นอน และแปะตัว enhance ให้กับตัวเหยาด้วย แล้วถ้าเกิดว่า Advisor Skill อีกอันนึงเป็นยามินะครับ จะทำให้มันเข้าคู่ combo พอดีใน skill ตัว buff Enhance กับ Damage Reduction ทำให้ตัวเหยานั้นใช้ skill หนึ่งทุก turn ด้วย อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับผม และทีนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ Meta ดับเบิลยู ที นิดนึงนะครับ ตอนนี้คะแนนของผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งยังไม่ถือว่าเป็นคะแนน max สุด คะแนน max สุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ซึ่งทำไมผมถึงไม่ทำขนาดนั้น เพราะว่าให้ผมให้ดูทีมผมก่อนนะ ตัวประเด็นหลักเลยเนี่ย มันจะเป็นอยู่ที่ด่านสุดท้ายนะครับผม ก็คือจะเป็น ดับเบิลยู ที แปด นะครับ คือผมเอาทีมนี้ลงไปนะครับ เพราะว่ามันผ่านง่ายกว่า มันไม่ได้สุ่มเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการคะแนนสูงสุด ปรากฏว่าทีมที่ต้องเอาลงเนี่ย มันประกอบไปด้วยตัวเหยา เอส บี นะครับ ทีมนี้ แต่ว่ามันสุ่มเยอะมาก สุ่มเยอะแบบสุ่มเยอะจัดๆเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่า อืม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอ่ะ อืม แต่ที่แน่ๆก็คือมันการันตีแล้วว่าเหยาน่ะมันติด meta แน่ๆนะครับผม ฉะนั้นถ้ามีแนะนำว่าให้รีบปั้นให้เร็วที่สุดเลยนะครับสำหรับเหยา เอาละครับ ในสำหรับเหยา เอส พี นะครับผม ผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นตัวที่ควรที่จะหามาให้ได้นะครับ แต่คอนเซปต์ของเกมแน่นอนครับว่าไม่มีก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมไม่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะวนๆกลับมาจนตัวละครมันครบอยู่ดีนะครับ อ่า อย่าซีเรียสนะครับ ถ้าใครยังยังเปิดน้องไม่ได้นะครับผม แต่ที่มีถ้ามีถ้ามีมันก็จะช่วยเติม damage ได้ดีมากนะครับ อ่าสำหรับวันนี้สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ มีคำถามสงสัยว่าเออจัดทีมแบบนี้ได้ไหมหรืออะไรได้ไหม สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาตอบกลับให้นะครับผมก็ในช่วงท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูกันมาถึงจุดจุดนี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆล่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม